อักษรเอก French เรียนอะไร
สวัสดีครับผมภูมินะครับอยู่เอกฝรั่งเศสปีสี่อักษรจุฬาครับ
คือฉันสงสัยอะว่าเอก French ปกติเขาเรียนอะไรกันบ้างอะ
ก็หลักๆเลยเนาะสมชื่อเอกเรียนภาษาฝรั่งเศสนั่นเองแต่เราไม่ได้เรียนแค่ภาษานะเราเรียนทั้งวัฒนธรรม
อือฮึ
วรรณกรรมแล้วก็ตัวภาษาศาสตร์ก็เรียนแล้วก็เรียนทักษะการใช้แล้วนอกจากนี้เนี่ยวิชาที่ apply ก็มีเช่นการท่องเที่ยวหรือเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นภาษาฝรั่งเศสก็เรียนเหมือนกัน
โอเคอะไรคือสิ่งที่แกชอบบ้างแบบที่สุด
เอกนี้ต้องยกให้คำเดียวคือความเข้มข้น
อือฮึ
อ่าคืออันดับแรกคือวิชาการเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยเพราะว่าโดยเฉพาะวรรณกรรมที่เนี่ยมีวิชาวรรณกรรมที่เรียนตั้งแต่เป็นประเภทต่างๆไม่ใช่แค่วรรณกรรมอย่างเดียวเราเรียนลึกไปเลยตั้งแต่ตัวละครตัวนวนิยายหรือตัว
อือฮึ
กวีนิพนธ์ก็ตามแล้วก็ตัวภาษาศาสตร์เนี่ยมันก็มีหลายๆตัวเช่นการออกเสียงแล้วก็ภาษาศาสตร์ขั้นต้นคือเราเรียนทุกอย่างในภาษาฝรั่งเศสนั่นเองครับ
โอเคงั้นอยากรู้ว่าเราคือต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะเหมาะกับเอกนี้อะ
อันดับแรกเลยคือต้องชอบภาษาก่อน
อือฮึ
คือถ้าชอบภาษาฝรั่งเศสเนี่ยการเรียนก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอันดับแรก passion อาจจะต้องมาก่อนและ ความเป็นคนอักษรนิดนึงเราก็ต้องชอบการตีความชอบอ่านหนังสือแล้วก็ต้องกล้าที่ใช้ภาษานั้นด้วย
โอเคนะคะวันนี้ก็ขอบคุณภูมิมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าทุกคนอยากรู้อีกว่าเฮ้ยคณะนี้เอกนี้เรียนอะไรก็คอมเมนต์กันไปได้เลยนะคะ